สวัสดีครับ พบกับ YONJUNG channel เช่นเคยนะครับ
You see six cent. Oh, send me.
Oh, and so what happened?
ก่อนจะชมคลิปนี้ก็อย่า ลืม
Oh, send me.
Wow.
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YONJUNG channel นะ
How bad
ครับ
is he hurt?
He maybe have to operation.
ตอนนี้
I don't know that what he said.
ผม กำลังจะไป
They X-ray.
วัดพระ ชานนะครับวัดพระชานบน
A lot of blood come from, I think, the broken here
เขานะครับ คือบรรยากาศที่นี่เป็นบรรยากาศภูเขานะครับนี่ทางเข้า
and mouth. He face fall down, you know.
วัด
What the helmet fall down.
ไปดูกันนะครับ
He fall get out from his head.
Is he asleep now or is
อันนี้เป็น
coma?
จังหวัดลำปางนะครับ
Sleep and wake a little bit now. Maybe sleep.
บอกว่าวัดนี้อำเภอแม่ ทะจังหวัดลำปางใช่
He wake one time, but not really good.
ไหม
Can he walk?
โหอยู่บนเขาเลย
No, just wake a little bit and call ask him.
อะ เราต้องดูให้ได้เนี่ย ครั้งหนึ่ง ในชีวิตต้องมาครับเนี่ย
He talk a little bit. Yeah, very, very hard accident.
That's horrible.
He like he sleep when he drive, not
Oh, he fell asleep when he was driving?
for like he fall asleep and then he don't know anything and you know something like that.
Oh, boy.
I don't know what he said.
Yeah. Orange.
คนกระเป๋ามาหมวกอันนี้แบบ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ดอยพระชานนะครับ มาพามากับเพื่อนๆ
ปิดรถเลยนะพี่โย พึ่งซึ่งกันน่ะ
รถเขาก็ รถเขาปุ่น
มันแล้วมันมีกุญแจเปิดกันรถบ่ใจกัน
แจอยู่ตัวตัวเฮ้ย
เออนะ
มันเกี่ยวกับกุญแจ
เออนั่นเราเพิ่งที่ลืมกันไป
เป็นครั้งแรกแล้วที่มา วัดพระชานนี่ครับ ไม่รู้ประวัติความเป็นมายังไงผมยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูข้างบน มันต้องนั่งรถจากที่นี่ขึ้นข้างบนอีกนะ ไม่ใช่ว่า จะเดินขึ้นไปได้นะครับ
He not do anything somebody for one
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะสวยแค่ไหนนะครับ
Somebody see him?
เขาบอ กว่าวัดนี้
He in hospital and then they call 1169.
ทำสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ
Uh-huh.
Or the phone broken
เป็นที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์ค
and cannot find the number who contact, and then
ของ อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ
they know where he from school, and then they contact school, and then the school have the number family they
What hospital is he in?
อันนี้ก็ เป็นเพื่อนๆนะครับ
Lampang Hospital, and then they call
ชิดนี่
grandmother, and then grandmother call สี
เป็นฝรั่งที่เคยอยู่ที่เอ็มเพิร์ส
you know.
นิวยอร์กนะ ครับ
So is Or in the hospital now?
บังเอิญมาเจอกันที่นี่นะ
อ๋อสีนวลแดนนวล ride motorcycle นวล
ก็เลยมาเที่ยวด้วยกันซะเลย
and follow on สี Now they are in hospital, but wait for him what
อันนี้ป้ายขึ้นดอย
wait for X-ray still in
ไปห้องน้ำ
for emergency.
จำหน่ายตั๋วรถรับส่งอีก
So when they find him, he was passed out?
He's sleeping no
Yeah, oh,
เรา
anything.
that's not good.
ต้องขึ้น รถไปนะครับ
But the helmet he have, but
หัวค่ารถก็ แพงเหมือนกันนะ
get out from his head. That's why he,
นั่นไงรถไปส่ง ปุ่นแล้วเต็มแล้ว
I think this mod here he hurt.
Yeah. He sound like he has concussion.
Hit in the ground. That's why what
ขึ้นไม่ไกลหรอก ขึ้นไม่ไกลหรอก ทางมันแคบ แล้วก็สูงชัน กี่กิโล
มีบริการ20 บาทต่อคน
ขึ้นต้องขึ้นรถไฟส่ง
มันจะถ้าเขาเดินเนี่ยมัน4
ถึงมาเขาจะเอา
กิโล
โอ้ ถ้าเดินเดินต้องปุ่นพี่โย
อีกอะ 600กว่าขั้นบันไดนี่
มีบันไดขึ้นต้องปุ่น
600 600 ได้เพิ่มบุญ
ต้องปุ่น
อ๋อค่าบริการ
ซื้อไปแล้วไป เดินขึ้นเนี่ยไปแล้ว
ค่ารถ 20 บาทเนาะ
มาเดินอ่ะ
คนละ20 บาท
เหนียว
ไอ้ถ้าจะซื้อตั๋วเดินไปซื้อตั๋วตั้งนั้นนะเดี๋ยวรถไฟขึ้นรถไฟสาวไป
ไปซื้อตั๋วนี่
ไป
เดินไหนปุ่นเลยกัน
เดินไปนี่
นี่แล้วนี่กันนาย เนี่ยไปยังปุ่นเอานี่แล้ว
นี่ครับ
ตั้งบาทดีนะ
3 บาท ถูกๆเอง
วัดเจียงอม40 บาทอย่าไปยกเนี่ยตะกี้เดินแห่
ว่าไปเลย เจ้าของซื้อไปไหน
3 บาทนั่นก็40 บาทก็เกินไป
เฉลิมพระเกียรติอ่ะ
นี่ครับขึ้นรถตรงนี้นะครับผู้โดยสาร ตรงนี้ก็เป็นที่รอนะครับรอรถโดยสาร จาก เราจะขึ้นบนดอย ทำดีเหมือนกันนะ ครั้งแรกที่ผมมานะครับเนี่ย เราจะไปดูว่ามัน สวยสดงดงามแค่ไหน
จันทร์ซุปเขาเป็นแดง อ๋อหมายความว่า
ให้เป็นตัวเลือก
เป็นตัวเลือกนะโอเคนี่ก็ได้ก็
ถ้าคืนกันแหละ
20 บาท per person
อันนี้ลงมาจากเราจะ
เรารถอะไรยังที่มันเอาคืนนี่รถ
เดี๋ยวเขามีรถบริการรับส่ง
วัดเฉลิมพระเกียรติมันเป็นรถกระบะเนาะ
ตอนนี้เป็นทางเลือกเขาก็
รถโฟวิว44
เงียบ
ตั้งรถเมากับฝรั่ง
การเดินขึ้น
ฮะ
เดินขึ้นเอง
ที่ไหนก็ต้อง
ต่อไปเขาได้ เบอร์8ครับตรงไปสุดแล้วเลี้ยวขวาเลยนะครับชันชลาหมายเลข8
ชานชาลาเลข8นะครับ ครับ
หัวเขาโดนรถอ๋อ
เจ๋ง very good
Pretty good.
นั่งรอก่อนมันมาขึ้นอ่ะ
ไปแบบธรรมดาสบายๆแล้ว
ก็ไม่ เป็นอย่าง มันดักดังกันหรอ
มันยังมีอ่ะมันคือคน
เกียว
Pretty good.
แต่เขาดึงรถนี่มันขึ้น
เดี๋ยวก่อน อันนี้ได้กี่อันหนึ่งมัน
ครับตอนนี้เราก็
นึกว่า
จะนั่งรถโดยสารขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ไปกลับ 40 บาท
อันนี้ยังเดี๋ยวหางมันก็เอา
คนก็จะเต็มรถแล้วครับนี่อันนี้เพื่อนจาก
เก็บก่อนนี่จะไปหล่น
อเมริกา
อเมริกานะครับ
พี่โยอ่ะตีเขาไปตีจ้างมาแล้วนะ
อันนี้ผู้โดยสารนะครับ สวัสดีครับ
เจนนี่ก็เวลา
สวัสดีครับ
พี่โยมไป ไปกับหมอนกะ
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
พี่โยมไปกะอะไร
ไป
ต้องไปกับหมอนกะ
หมอนไปแหละ
ที่ว่าตอนไปซื้ออาหาร
ครับนั่นเป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ ที่ขึ้นไปเขาวัชชานะครับ ขึ้นสูงเหมือนกันเนาะ
So we said we're gonna plan, we go to 15, we go
โอ้ยโอ้ย
Chiang Mai to Hanoi.
อะไรจะโค้งขนาดนั้นนะ
From Hanoi to Cambodia.
โอ้ เห็นไหม หนทางเคี้ยวคดเคี้ยวมากครับผม
You have not been seven, right? Not like Cambodian.
When we check
Safe there.
Yeah, you see on the internet.
ขึ้นสูงมากครับ
Yeah, people they go, they have many problem. We will see.
เดี๋ยวเรา จะดูความสูงของมันนะ
If we not go, we don't know.
ว่าจะสูงเท่าไหร่ครับ
If we not go, we don't
กว่าน้ำทะเลเท่าไหร่นะเดี๋ยว
Go. We then we know.
วัดพระช้างสูงกว่า
ตอนนี้ขึ้นเนินสูงขึ้นเนินมาสูงมากครับ
จาก
น่าจะ
เป็นกิโล
ใกล้จะสุดท้ายแล้วจุดสุดท้ายแล้วนะ มีรถขึ้นมาโอ้มีรถเก๋งก็ขึ้นมาได้นี่
ขึ้นได้แต่ว่า
ไม่จำเป็นต้องเอารถโดยสารละอย่างเดียว
ขึ้นได้ เขามีทางเลือกให้
ผมมีทางเลือกให้เขาไม่บังคับเราเหมือนกัน
ต้องขึ้น มารถเปิด
ดีนะดีนะ แต่เรามันอาจจะขลุกขลักมาเนาะมันโค้งนักเนาะ
ต้องเหนื่อยต้อง
โอ้เขาทำดีว่ะ
วันนี้แกมันกับขาเลี้ยงขาพริกเหรอ
ขาปิกาแฟอันนี้หางวัดขาขึ้น
อันนี้จะมีของขายที่ระลึกด้วยนะครับเนี่ยร้านขายที่ระลึกมีกระเป๋าได้ ใครอยากมาเที่ยวก็ขึ้นมาได้นะครับ ต้องGPS นี่ต้อง ปักหมุดมาที่เขาพระชานนะครับ
ขายโอเคแล้ว
เนี่ย มันยังมีเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่เป็นไปแล้ววะ
เป็นวัดภาษาญี่ปุ่นไหม
แต่ว่าเป็นของไทยเขาเนี่ยเอาทุกใจญี่ปุ่นไหม
นี่แหละ
<laughs> ยอก
หนึ่ง สอง
อันนี้ครับมันก็เป็น รูปปั้นตุ๊กตานะครับ
วันโมวันโม
โอ้คันนี้เป็น
หนึ่ง สอง หนึ่งสอง
ถือว่าเป็นวัดญี่ปุ่นก็ได้นะตรงนี้ เพื่อนๆ เพราะว่าสไตล์ญี่ปุ่นไปเลย ไอเดียดีเหมือนกันนะ นี่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ประเทศไทย อ๋อ อันนี้เป็นที่ มันรั่วเปล่าเนี่ย <laughs> เขาแกล้งให้มันรั่วเขาไม่ให้ตักว่าใครมีบุญก็ตักเยอะไง นี่เขาทำตูดให้มันรั่วนะครับ เพื่อว่าไม่ให้ใครตักเยอะๆ ตักแบบ ใช้อะไรใช้ ความพยายามของตัวเองนะถ้าตักขึ้นอย่างนี้มันก็ไม่ทันอ่ะ คุณต้อง อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะ ตักให้มันก็จะหมดตักไว โอเคนะครับโอ้โห ตูดมัน ตั้งใจหรือเปล่าเนี่ยผมว่าตั้งใจมากกว่า
What take some
เอาสามคนนั้นก็
ไปอยู่ข้างบนอยู่ลุ่ม
สามคนนั้นก็อันไป นะครับเนี่ย
One more. Here. One, two. Oh, nice. Very nice picture.
แต่ถ่ายคนเดียวก็มาอยู่ขู่ยะเจ้าคนเดียวผมก็มาอยู่ขู่ยะ
คนเดียวนะครับบอกแกกัน
สไตล์ ยังมั้ง
สวย
สไตล์ญี่ปุ่น ก็ต้องเขียนภาษาญี่ปุ่นนะ
ได้มาวัดเนี่ย เปิดอยู่ลำปางยังเคยได้มาเลย มาค่ะแล้วเตือมาถึงเป็นปิด
ครั้งแรกนะครับ ขึ้นบันไดนี่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะเหนื่อยแน่นอนครับหลายขั้นมาก หน่อยก็พักนะครับ บันไดไปโอ้โหธรรมชาติดีมาก ขึ้นมาทำบนเสาใน สไตล์ ญี่ปุ่นนะครับ ก็เหมือน วัดญี่ปุ่นในไทยว่างั้นเถอะเนาะ ไม่ใช่วัดไทยนะครับเป็นของ ญี่ปุ่นไปเลย นี่ ตรงไหน
ลงกินขึ้นบนหมดนะนี่ ฝรั่ง
นี่
ได้ไปเยอะได้บันไดหกนั่นน่ะนี่นะ หมดจะหมด
อ่ะตัว
ไทยไหน
ถ่ายกล้องไปจะ
เว้ยมายังปกปักแหละ
ถ่ายให้กำกล้อง เป็นตากล้องห้องไหนตัวนั้นเด็
เออ
ก็จะตีเนี่ย
เออเออไทยเหรอ
มันเปิดแล้ว
โอ้ดังมากเลย
เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เราต้องมาเราต้องตีระฆังให้ได้ ให้มันดังๆเสียงดังก็แสดงว่าคนมีบุญ
ดังดังเนาะ
โอเคครั้งเดียวพอครับ ไป
ไหนมันคิดไปได้ขึ้นหมดเลยนี่ ไม่ได้เนี่ย โอ้ก็เย็นดีเดี๋ยว
อันนี้เราจะขึ้นไปโน่นนะครับ โอ้มันย้อนแสงจะมองไม่เห็น นะครับ มีพระองค์ใหญ่อยู่ข้างบนนะครับ ขึ้นตรงนี้มั้ง เหมือนเราได้มาญี่ปุ่นนะ ถ้ามาวัดนี้แล้ว มันเป็นวัดญี่ปุ่น ในไทย นี่ครับมาดูตรงนี้ก่อน นี่พระองค์นี้ครับ เอา เป็นพระญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อไดบุตสึ วัดโคโตโอกอิน เมือง คามามุระ ดูนะครับ เป็นวัดญี่ปุ่นจริงๆเพราะว่า มีพระกับพระญี่ปุ่นนะครับ
ต้องล้างหน้านี้
นี่มาดูโคมญี่ปุ่น
เอาตังยาวเหมือนจนหมดอ่ะ
เดี๋ยวมันกี่เอกเนี่ยหนึ่งเอกกินนี่เนาะสั้นหนึ่ง สอง
นี่
เอาไม้เอากำ หนึ่ง สอง
งามกว่าผิวอ่ะ
งาม
นี่อันนี้เปิดห้องไหวอย่างก็นี่
เนี่ยด้านหลังผมนะครับจะเป็นโคมไฟแดงสีแดง ของญี่ปุ่นนะครับ เราก็จะมาดูพระองค์ใหญ่
ประมาณค่ะ
โอ้โหองค์นี้องค์ใหญ่มาก นี่นะครับ
หมายถึงว่าถ่ายตั้งแต่นี้ แต่เราจะนั่งตรงนี้
ใครไม่ได้มาก็ มาได้นะครับอยู่ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัด ลำปางนะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ ปักหมุดมาที่ เขาพระชานนะครับ อันนี้เป็นวัดญี่ปุ่นในไทยก็แล้วกันนะ ไม่ใช่ว่าสไตล์ญี่ปุ่นอย่างเดียว
อ๋อต้องซื้อมาจากข้างหลังหน่อยเลย ต้องมาแปลงเลย
อันนี้ ใครขึ้นมาเที่ยวตรงนี้ก็อาจจะซื้อ ของที่ระลึกว่าเคยมาแล้วอย่างเงี้ยนะ เราก็เขียนไว้
มันไม่ได้สามารถ
เราก็มาเขียนแล้ว
ได้ในโทรศัพท์
อ๋อต้องเป็นโทรศัพท์ไหนก็บอก แล้วมันก็จะขึ้นไปภาพมันก็จะย้อนขึ้นไป
โอเคเราไปดูใกล้ๆชัดๆหนึ่งนะ โอ้แต่ข้างล่างมีเป็นป่าเขาธรรมชาตินะครับตรงนี้ โอเคไหม
เฮ้ยเห็นเต็มองค์เลยไหม
ถ้าไม่มีต้นไม้ก็จะมีแบบ วิวทุ่งนาสวยๆข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะไปอยู่ข้างบนก่อน
เราไม่ต้องเห็นเราเต็มตัวแค่เรา ใช่ถ่ายนี่เมื่อกี้ที่ยืนตรงนั้นน่ะรอใบไม้ร่วงลงมา เนี่ยมันร่วงมาเรื่อยๆนะพี่แอดน่าจะรออ่ะ เมื่อกี้รอ
นี่ครับนี่เป็นโอ้เราอยู่ข้างบนจะเห็นวิวชัดมาก
ลิซ่า
วิวสวยๆแล้วครับตรงนู้น
ใช่ เนี่ยเรามองไว้แล้วเนี่ย
เป็นอำเภอแม่ทะอะไรตรงนั้นนะครับ
ที่รอยืนรอ
นี่มีพี่ก่อน
เมื่อกี้ยืนรอใบไม้มันร่วงลงมา โอ้ได้ตัวที่
ตรงนี้ครับมันจะย้อนแสงนิดนึงไม่รู้เห็นป่ะนะ Hello Kiss.
Hello, how are you?
I'm good.
สวัสดีครับ
Really hot now. ไปขึ้นไปตรง
เดินลงบันได
พระกันด้านหลังกันเพราะว่าพระอาทิตย์มันจะ ตกทางนี้นะ เนี่ย มันติดต้นไม้นิดหนึ่งนะงั้นจะเห็นวิวสวยมากอ่ะ
พี่แอร์ถ่ายได้เลย
เนี่ย โอ้โหองค์ใหญ่มาก ด้านหลังก็เป็น ป่านะครับ สงบเงียบดีมาก โอ้โหมีป้ายที่ คนมาเยี่ยมข้างบนอ่ะ เขียนแล้วเอามาแขวนไว้ เยอะมากเห็นไหม ไม่ใช่ว่ามีแต่ตรงนี้นะครับมีโน่นอีกเห็นไหม มีป้ายของเราเอง จะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราขึ้นมาแล้วไปต่อ ครับตรงนี้จะไม่ย้อนแสงนะครับผมอยู่ใกล้มากใกล้ฐานก็เลยถ่ายไม่เต็มตัวก็เลยแหงนขึ้นไปอีกนะ ให้มัน ตั้งฉากไปเลยอ่ะ นี่ครับ ด้านล่างก็เป็นวิวนะครับแต่ว่ามันจะ มีต้นไม้บังนะถ้าไม่มีต้นไม้นี่ก็ จะเห็นชัดกว่านี้เห็นไหม ทางโน้นอ่ะ ให้ ชมวิวกันหน่อยเอา ครับตอนนี้เราก็เดินลงมาข้างล่างนะครับ จาก ดูความสูงนะครับ โอ้โหนี่
เนี่ยถ้าถ่ายตรงนี้เนี่ยงามเนี่ยจะหัน โยกับฝั่งไปอ๋อไปโยอย่าไปซื้ออันนั้น
นั่นเดี๋ยวจะขึ้นมาอยู่เขาก็นั่งบันไดท่ากัน นี่นะครับ ถ้าไม่มีต้นไม้นี่ จะเห็นวิวชัดเนาะน่าจะแปลงหอให้ชมวิวเนาะ
อ๋อไอ้นั่น
ไปขึ้นไปให้มันสูงเหลือต้นไม้นะ
แถมสกายวอล์กนะแถมสกายวอล์กนะ แปลงอยู่เนาะไปทางปุ่นเนาะเหมาะเนาะ
เพราะว่าทำให้คนไปขึ้นมาเลย
เป็นสกายวอล์ก
ใช่คนจะมาเยอะแฮม
เนี่ย บนนี่ก็ได้แล้วโล่งๆเนี่ย
เพราะมันสูงกว่าต้นไม้เราจะหันที่มันก็
แต่ว่าบ้าน บ่ค่อยมีแต่ไอ้ทุ่งนา
ทุ่งนาวิวทุ่งนาก็งามอยู่ แล้วเนาะคิดอยู่ลมแล้ว
เป็นไรละพี่โยซื้อนะ
มันขึ้นแล้ว นี่เป็นกระถางธูปนะครับใครจุดธูปแล้วก็มาตรงนี้ครับ ธูปเทียน ป้ายนี้ก็ซื้อมาจากข้างล่างแล้วครับมาแขวนได้ทุกคนอยากแขวนก็ป้ายก็แขวน นี่ครับ ครับนี่ก็เป็นจุดจำหน่ายของที่ระลึกที่จะเอาไปแขวนไว้ข้างบนนะครับที่วัดพระชานนะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็เชิญชวนนะครับเชิญมาเที่ยวได้นะครับ ให้ปักหมุดมาที่ไหนนะ
วัดพระธาตุดอยพระชานค่ะวัดพระธาตุดอยพระชานค่ะ
ปักหมุด วัด ดอยพระชานใช่ไหมครับโอเคครับ ตุ๊กตาตัวละ40 บาทนะครับป้ายเท่าไหร่นะป้าย
ค่ะ
กำยานเสียงโชค40 บาท
ค่ะ ระฆังอธิษฐาน
ธูป 20 บาทระฆัง
50 บาท
50นะครับแล้วก็ป้าย
ป้ายสมปรารถนา 99
โหป้าย99เลย ป้ายสมปรารถนา99นะครับ เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ
Believe in love, not
ตอนนี้เราพักร้อนกันนะครับ
Me, for me, believe in love and
พักดื่มน้ำ กันซื้อน้ำมาดื่มกัน
believe in
ตรงนี้มีจุดขายน้ำดื่มอะไรนะครับมีอาหารด้วยนะ
ตีมันอ่ะนะ ข้างในมันเป็นอย่างนี้
ครับตอนนี้ร้อนมากซื้อไอติมกินกันนะครับ อันนี้
ไม่มี
พาเพื่อนมาซื้อไอติมกินก่อน ไอติมแท่งนะครับตรงนี้ มีเครื่องดื่มน้ำเนิ้มมีหมดนะข้างในนะครับ เล น้ำส้ม เสื้อผ้าด้วยครับ
ทางขึ้นอยู่นี่แหละวนอยู่นี่แหละตะกี้
ใช่ อาจจะวนลงเนี่ยกัน
อ๋อบน นี้ บนตะวันตก
ทางไปวิหารแล้วก็ซุ้มประตูนะครับตรงนี้ มันจะเป็นความสวยงามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เป็นพระครับ พระองค์ใหญ่ สไตล์ญี่ปุ่นนะ ดูตรงนี้เหมือนญี่ปุ่นไปหมดเลย นี่ก็เป็นวิหารนะครับ พอดีแบตผมหมดพอดีผมต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับช่วงสุดท้าย ก่อนจะปิดคลิปนะครับเรามาดู วิหารก่อนเนาะ ตรงนี้ เป็นพระธาตุนะครับพระธาตุ ครับ เรามาวิหารตรงนี้แล้วก็เราจะได้ดูวิวข้างล่างนะครับ วิวตรงนี้สวยมากโอ้โหตรงนี้สวยว่ะมีพญานาค มีพญานาคเยอะเลย นี่ครับแล้วเราก็จะเห็นวิวตรงนี้นะ โอ้ตรงนี้เห็นวิวเยอะอยู่ครับ เอาเจออีกแล้ว
Hello.
ฮัลโหลคริสโอเค ไทย no
Not bad.
<laughs> not bad
So, so.
so so <laughs> โอ้โหดูวิวนะครับวิวหลักล้านเหมือนกันนะ อยู่ทางนี้ พาไปดูวิวก่อน ซูมให้นะครับ
Famous for tourist, really fancy scenery here.
ด้านล่างเนี่ยน่าจะเป็นอำเภอแม่ทะนะครับมีสายน้ำอยู่สองสายนะเห็นอยู่
Maybe up to month, how many year? Very far from there. Yeah, that way. From here to I think it's about 14 kilometers.
ที่อำเภอแม่ทะนี้บ้านเรือนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ ทุ่งนา ฤดูที่ปลูกข้าวนี่น่าจะสวยว่ะเขียวขจีตอนนี้ยัง เขาเอาผลผลิตออกไปหมดแล้ว นี่ครับเป็นภายในพระวิหารนะครับ สวยงามมาก ครับตอนนี้ก็เจอน้องสาวนะครับ เป็นผู้โดยสารมาด้วยกันนะครับ เสี่ยงชีวิตมาด้วยกันพร้อม
สวยไหม
<laughs> ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปตรงนี้นะครับ พอดีมากัน 4 5 6ไปด้วยกันไหมไปลำปางด้วยกันไหม
อยู่ลำปางเหมือนกัน
จะไปเอาลำปางด้วยกันดิ
สาวลำปาง
ก็สาวลำปางแล้วครบบางหนาวหน่อยนะ
สาวเจียงไฮ้มาอยู่ลำปางเจ้า
โอ้ เชียงราย
เจ้า
อยู่ไหนอยู่ไหนนี่เปิดเจียงคำ
น้องอยู่เวียงชัยเจ้า
อ๋อเวียงชัยใกล้ๆกันนั่นนะ
อันนี้แม่จัน
อันนี้เจียงคำ
ในเมือง
เจียงคำแต่บ้านเกิดอยู่เพ่ไปไหน
เจ้า
ครับนี่เจอสาวเชียงรายนะครับมาเที่ยวลำปางนะครับ โอเค ไปลงก่อน ครับ ก็อยากจะล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกันนะครับน้องสาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อยู่ไหนบนนี่แหละ
ครับล่ำลาบรรยากาศนี้ไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YONJUNG channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย kiss บ๊ายบาย โอเค